ตุ้มตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะกระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไปกระดึบกระดึบไปกระดึบกระดึบไป กระดึบดึบไปบนใบไม้อ่อนกัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอนแล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัวกระดึบกระดึบกระดึบดึบดึบกระดึบกระดึบกระดึบดึบดึบ ตุ้มตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะกระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไปกระดึบกระดึบไปกระดึบกระดึบไปกระดึบดึบไปบนใบไม้อ่อนกัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอนแล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัวแขวนตัวไว้กับกิ่ง นอนนิ่งนิ่งนานนาน วันและคืนเวียนผ่านนอนนอนหลับสบายเจ้าเลยเป็นดักแด้ มีแต่เยื่อใยหุ้มห่อ คงได้เวลาแล้วเนาะดักแด้ก็เปลี่ยนแปลงกาย กลายเป็นผีเสื้อตัวใหญ่ บินไปบินไปบินมา บินชมดอกไม้นานาผีเสื้อจ้าเจ้าสวยจังเลยกลายเป็นผีเสื้อตัวใหญ่ บินไปบินไปบินมา บินชมดอกไม้นานาผีเสื้อจ้าเจ้าสวยจังเลย
สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้วันศุกร์แล้วนะคะวันศุกร์พรุ่งนี้ก็เป็นเสาร์อาทิตย์เราก็ได้หยุดพักผ่อนกันสองวันนะคะวันนี้นะคะคุณครูเป็นอะไรเอ่ยสัตว์น่ารักเป็นอะไรคะผีเสื้อค่ะเอาเด็กๆสะกดคำตามคุณครูนะคะ B U
เตรียมเตรียมออกมาจากไข่เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะกระดึบกระดึบไป
T T E R F
กระดึบกระดึบไป
L Y
ไป
อ่านว่า butterfly แปลว่าผีเสื้อค่ะ เก่งมากนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะไปเรียนหนังสือกันเลยค่ะ
ออกมาจากไข่เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะกระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไป
เด็กๆพร้อมนะคะ มาเรียนหนังสือสิ่งต่างๆรอบตัวเด็กกันค่ะ วันนี้จะเรียนเรื่องอะไรนะรอบตัวเด็กค่ะ เด็กๆนะคะ เปิดไปหน้าที่ สิบห้า สิบห้า มีเลขอะไรกับเลขอะไรครับขนุน ขนุนตอบว่ามีเลขหนึ่งกับเลขห้า เก่งมากค่ะ ค่ะ ซ่อมแซมหนังสืออย่างไร เขียนคำตามรอยประ และเขียนตัวเลข หนึ่ง สอง สาม และสี่ ในช่องสี่เหลี่ยม ตามลำดับขั้นตอนการซ่อมแซมหนังสือ อ้าวเรามาดูกันนะคะ อ้าวเขียนตัวอักษรตามรอยเส้นประไว้ก่อนค่ะ เปียกนะคะ เขียนคำว่าเปียกก่อนค่ะ ยอยักษ์ กอไก่ อ่านว่าเปียกนะคะ ต่อไป เขียนคำว่าขาดนะคะ ขอไข่ สระอา ดอเด็ก ขาดนะคะ เสร็จแล้วเด็กๆมาดูภาพนะคะ ภาพที่หนึ่ง เด็กทำแก้ว ทำแก้วน้ำนะ หกใส่หนังสือ ทำให้หนังสือเปียก เราจะไปซ่อมอย่างไรนะ จะซ่อมยังไงคะ ภาพจะมีหนังสือที่ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้ว มีหนังสือที่มีสกอตเทป มีหนังสือที่มีอะไรคะ เอาไปตากแดด ถ้าหนังสือเปียกจะต้องไปทำอะไรก่อนคะ ค่ะ ไปทำอะไรก่อนคะ อันนี้ต้องเขียนเลขอะไรคะ เขียนเลขหนึ่งนะคะ อ่า อุ้ยตาย ทำหนังสือเปียก ตกใจใหญ่เลย อ่า พอเปียกต้องไปทำอะไรคะ เอาไปตากแดดก่อน เขียนเลขสองเลยค่ะ ตากแดดเสร็จแล้วต้องไปทำอะไรคะ เอาสกอตเทปมาซ่อมนะคะ เป็นเลขสามค่ะ อ่า เสร็จแล้วเอาไปอ่านได้เหมือนเดิมยิ้มแฉ่งเลยนะคะ เป็นเลขสี่ค่ะ อ่า ทบทวนซิ อ่า น้องแซนถูกต้องไหมคะ อ่า ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือ อุ้ย ทำหนังสือเปียก ขั้นตอนที่สอง เอาหนังสือไปตากแดด ขั้นตอนที่สาม เอาสกอตเทปมาทำให้หนังสือติดกัน ขั้นตอนที่สี่ อ่านได้สบายใจมากเลยนะคะ ต่อไปหนังสือขาด มาดูซิหนังสือขาด อ่า ทำไมมันขาดล่ะ อันนี้ก็สกอตเทป อันนี้ก็เปิดอ่านได้ อันนี้เอาซ่อม เอาหนังสือขาด ขาดหนึ่งเลยใช่ไหมคะ ขาด ตึ้ง เอาต่อไปสองอะไรคะ อะไรคะ เอาไปซ่อมก่อนใช่ไหมคะเอาไปดึงสกอตเทปก่อนนะคะ ดึงสกอตเทปมาซ่อมเป็นสอง สกอตเทปเสร็จก็ เอามาติดเป็นสาม สี่ก็เปิดหนังสือใช้ได้เหมือนเดิม เก่งมากค่ะเอาดูสิคะหนึ่งสองสามสี่ อ่าน้องดิ้งถูกต้องไหมคะถูกต้องค่ะวันโนถูกต้องครับ เติมเต็มถูกต้องครับตาต้าเก่งมากค่ะ เปิดหน้าต่อไปนะคะหน้าสิบสี่เลขหนึ่งกับเลขสี่อ่านว่าสิบสี่นะคะ สิ่งที่ควรปฏิบัติในการใช้ และเก็บรักษาหนังสือนะคะสิ่งที่ควรปฏิบัติในการใช้และเก็บรักษาหนังสือ ลากเส้นโยงภาพสิ่งที่ควรปฏิบัติไปหาภาพเด็กผู้หญิง และภาพสิ่งที่ไม่ควรปฏิบัติไปหาภาพเด็กผู้ชายนี่เด็กผู้ชายนะคะทำไม่ถูกต้องก็มีน้ำตาหยดอยู่สามหยดเด็กผู้หญิงถูกต้องก็ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะขยำหนังสือถูกต้องไหมคะไม่ถูกต้องต้องลากไปหาใครต้องลากไปหาเด็กผู้ชายปฏิบัติตนไม่ถูกต้อง เดิน อ่านหนังสือแล้วเดินหนีไป ปฏิบัติตนไม่ถูกต้องนะคะ อ่านหนังสือแล้วไม่เก็บเรียบร้อยลากไปหาเด็กผู้ชายเลยปฏิบัติตนไม่ถูกต้อง อ่านหนังสือด้วยความตั้งใจ ต้องลากไปหาเด็กผู้หญิงนะคะเพราะว่า คำสั่งบอกว่าภาพที่ควรปฏิบัติไปหาเด็กผู้หญิงนะคะ ต่อไปโยนหนังสือทิ้งโยนหนังสือทิ้งไม่ควรปฏิบัติลากไปหาเด็กผู้ชายนะคะ เก็บหนังสือ เข้าที่เดิมควรปฏิบัติลากไปหาเด็กผู้หญิงนะคะ อ่านหนังสือดีๆนะคะเปิดทีละหน้านะคะไม่เปิดทีละไหลไม่เปิดทีละหน้าเปิดหนังสือเบาๆอ่านว่าเปิดหนังสือเบาๆนะคะลากไปหาเด็กผู้หญิงนะคะ อ่านคำตามคุณครูค่ะ ขยำหนังสือทิ้งไม่ควรปฏิบัติ อ่านหนังสือแล้วอ่านแล้วไม่เก็บเข้าที่อ่านแล้วไม่เก็บให้เรียบร้อยไม่ควรปฏิบัติ อ่านด้วยความตั้งใจ ควรปฏิบัติ โยนหนังสือทิ้ง ไม่ควรปฏิบัติเก็บหนังสือเข้าที่เดิมควรปฏิบัติ เปิดหนังสือเบาๆควรปฏิบัติเก่งมากเลยค่ะ อ่าต้นกล้ามะนาวเนต ไทเกอร์ ภูมิใจเติมเต็มแตงโมองุ่นเก่งมากค่ะ อ่าวันนี้เราจะมาคัดพยัญชนะไทยกันนะคะ วันนี้เราจะมาคัดพอสำเภากลางใบมอม้าคึกคักพอสำเภากลางใบแล่นอยู่ในน้ำใช่ไหมคะกลางใบ มอม้าคึกคักก็คือมอม้าเป็นสัตว์อะไรคะเป็นสัตว์สี่เท้านะคะเลี้ยงไว้ใช้งานแล้วก็ขี่ได้ใช่ไหมคะเล่นกีฬาก็ได้นะคะให้เด็กๆนะคะเขียนวันที่วาดภาพที่มีความสัมพันธ์กับพยัญชนะเสร็จแล้วก็เขียนชื่อเขียนนามสกุลให้เรียบร้อยนะคะพอสำเภากับมอม้านะคะเสร็จแล้วส่งภาพสวยๆมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็วันศุกร์แล้วนะคะ เราก็จะได้หยุดพักผ่อนกันสองวันคือวันเสาร์วันอาทิตย์นะคะ
ตุ้มตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะกระดึบกระดึบไป
สัตว์น่ารักมีต่างๆมากมายใช่ไหมคะเช่น สัตว์ที่ เราเลี้ยงไว้เฝ้าบ้านมีอะไรบ้างคะสัตว์น่ารักที่เลี้ยงไว้เฝ้าบ้านก็จะมี
กระดึบกระดึบไป
สุนัข
กระดึบกระดึบไป
แมวใช่ไหมคะ
กระดึบกระดึบไป
ถ้าเป็นสัตว์ใหญ่ๆอย่างอย่างช้างอย่างม้าเลี้ยงไว้ในบ้านได้ไหมคะ เลี้ยงไว้รอบบ้านได้แต่ว่าไม่สามารถที่จะเอาเข้าไปไว้ในบ้านได้สัตว์น่ารักที่เราเลี้ยงไว้ชื่นชมก็จะมี
ตุ้มตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะกระดึบกระดึบไป
สุนัขมีแมว มีนกนะคะ
กระดึบกระดึบไป
ส่วนผีเสื้อนะคะ
กระดึบกระดึบไป
เด็กๆก็จะมองเห็นบินไปบินมาตรงไหนที่มีดอกไม้อยู่ใช่ไหมคะ
กระดึบกระดึบไป
ก็จะมีผีเสื้อบินไปบินมา เพราะว่าผีเสื้อจะต้องไปดูดน้ำหวานใน
ตุ้มตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะกระดึบกระดึบไป
ดอกไม้ใช่ไหมคะแล้วก็ ธรรมชาติของผีเสื้อก็บินไปบินมาชมดอกไม้ดอกนู้นดอกนี้นะคะ
กระดึบกระดึบไป
ผีเสื้อก็วงจรชีวิตผีเสื้อก็จะเป็นจากอะไรคะ
กระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไป
ผีเสื้อก็จะออกไข่เป็นหนอน เป็นตัวอ่อน แล้วก็เป็นผีเสื้อบินไปบินมาใช่ไหมคะ
ตุ้มตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะกระดึบกระดึบไป
สำหรับวันนี้นะคะ วันศุกร์แล้วนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ได้หยุดพักผ่อนกันสองวันเลยค่ะเป็นรางวัลสำหรับคนเก่งของคุณครูนะคะ
กระดึบกระดึบไปกระดึบกระดึบไป
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
กระดึบกระดึบไป